สวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้ก็จะมาต้มจั๊บเนาะจ้าเนาะ ต้มจั๊บ ระหว่างที่เรารอหม้อเดือดเนาะจ้าเนาะ ระหว่างที่รอหม้อเดือดก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปเลยเด้อจ้า สองช้อนชาเด้อจ้า ผู้ใดกินผงนัวก็ใส่ผงนัวเด้อ ซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนชาคือกันจ้า ระหว่างที่เรารอหม้อเนาะ เราก็จะใส่หมูยอลงไปเลยเด้อ ใส่ตามชอบเลยจ้า หมูยอ รอสักครู่นะจ๊ะ ตามด้วยเนื้อหมูหั่นชิ้นลงไปเลยเด้อจ้า ผู้ใดมักแบบบดก็ใส่บดเด้อ แต่ว่าคลิปนี้จะใส่เป็นแบบชิ้นจ้า ตามด้วยที่เด็ดนี่เลยจ้า มื้อนี้ได้กะหล่ำสีม่วงมาก็เลยจะเอามาใส่ก๋วยจั๊บ ใส่ลงไปเลยเด้อ มันจะได้สุกพร้อมกัน รอสักครู่นะจ๊ะ ให้กะหล่ำมันยุบลงไปสักนิดนึง แล้วตามด้วยนี่เลยจ้า เส้นก๋วยจั๊บที่เตรียมไว้สำหรับหนึ่งถ้วยเด้อจ้า อันนี้สำหรับหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ ต่อด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง ผู้ใดอยากกินหลายก็ใส่หลายฟองได้เด้อจ้า บ่ต้องตีให้ไข่มันแตกหลายเด้อจ้า เดี๋ยวมันจะบ่แซ่บ แล้วก็รอสักครู่จ้า เส้นกับไข่มันก็จะสุกพร้อมกันพอดีเลยจ้า ใส่ลงไปพร้อมกัน ใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้า เป็นอันเรียบร้อยแล้วเด้อ เส้นสุกแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้า ง่ายบ่จ้า ก๋วยจั๊บญวน ต้มกินเองก็ได้ เป็นอันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ต้มก๋วยจั๊บญวน ใส่กะหล่ำม่วงพร้อมจ้า มื้อนี้ ที่เด็ดที่เด็ดเลยมื้อนี้ ต้มก๋วยจั๊บญวน เฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินก็ลองต้มลองเบิ่งเด้อจ้า ง่ายๆบ่ยุ่งยากจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับเพจไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า